สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาว ryoko ทุกท่านนะครับ คลิปนี้อยู่ใน ห้องโชว์รูมนะครับ จะมาแนะนำสาย พี อี รุ่นต่างๆของทางบริษัท ที แอล วาย Fishing Tackle จำกัดนะครับ ในแบรนด์รุ่นของ ryoko นะครับ ให้ดูกันก่อน สาย พี อี นะครับ มันก็จะมีอยู่ด้วยกัน สามประเภท อ๋อ สี่ประเภทที่เรามีจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบตัวอย่างขึ้นมาอย่างละหนึ่งนะครับ สาย พี อี นะครับ สาย พี อี ที่เรามีที่มีจำหน่ายนะครับ จะหยิบยกกันไปเรื่อยๆ อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะบอก จะเล่าถึงความแตกต่างของตัวสายแต่ละตัวให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ฮะฮะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูกัน สักครู่นะครับ คลิปนี้นะครับจะไม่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 พูดถึงเรื่องสายตัว ที่เป็นตัว จีลักนะครับ แล้วก็ตัวตัวนี้ เพราะว่าของเริ่มหมดแล้ว ในสต็อกเริ่มเหลือน้อยนะครับ อ่ะ หยิบไปด้วยก็ได้ เผื่อใครสนใจ สาย ราคาประหยัด ไหนๆก็พูดถึงเรื่อง พี อี แล้วก็พูดซะเลยนะครับ สักครู่ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็อาจจะขลุกขลักนิดนึงนะฮะ ภาพอาจจะหมุนเวียน อ่า อันนี้คือสาย พี อี นะครับ ที่ทางบริษัท ที อาร์ วาย Fishing Tackle จำกัด ยังมีจำหน่ายนะครับ อยากเริ่มมาไหนดีก่อน อ่า สายประเภทสายนะครับ ที่มีนะครับ คือหนึ่งมีสาย พี อี ลักษณะสาย เนื้อธรรมดานะครับ สอง สาย พี อี ลักษณะเนื้อสายที่เคลือบ ตัวนี้จะเคลือบเทฟลอนนะครับ มีความลื่นนะครับ เนื้อสาย ที่เป็นลักษณะ สายไดนีมานะครับ คือมีความลื่นของตัวสายนะครับ ไม่เคลือบ ไม่ต้องเคลือบ คำว่าไดนีมาเนี่ยก็คือแทบไม่ต้องเคลือบเลย สายมีความลื่นอยู่แล้วนะครับ แบบที่สี่คือ จำนวนการถัก ของเนื้อสายนะครับ อ่า อันนี้คือถักเก้านะครับ ที่เหลือก็จะเป็นถักแปดกับถักสี่นะครับ อ่า อันนี้อันที่ห้าแล้วกัน อันที่ห้าก็คือเป็นถักสี่นะครับ ตระกูลถักสี่ ครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงของ ryoko กันก่อนนะครับ ของ ryoko ที่เรามีนะครับ ก็คือจะมีสาย ตัว ตัวนี้ หน้าตากล่องแพคเกจจิ้งประมาณนี้นะครับ ชื่อรุ่น Ryoko Trust เป็นสายถักแปดนะครับ ตัวนี้ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ สามร้อย เมตรนะครับ สำหรับงาน jigging งาน casting งานตีเหยื่อปลอมนะครับ ตัวเนื้อสายนะครับ จะเป็นสีขาว ส่วนสีสีพวกนี้มันจะเป็นระยะของ การแบ่ง แบ่งความยาวสายนะครับ ชุดนี้นะ อ่า ตัวนี้เนื้อสายลื่นอยู่ครับ ไม่เคลือบนะครับ เป็นสาย พี อี ธรรมดา สามร้อย เมตรนะครับ ตัวนี้ ถัดมานะครับ เอาตระกูลเดียวกัน ก็จะเป็นตัวนี้สาย จี ที Power นะครับ อ่า จี ที Power เนี่ยจะมีแบ่งออกเป็นสองระยะนะครับ หนึ่งคือระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อม้วนนะครับ แล้วก็ สามร้อย เมตรต่อม้วน หน้าตาม้วนจะประมาณนี้ สมัยก่อนนะครับ มันจะมีม้วนหน้าดำกับม้วนหน้าขาวนะครับ แต่ตอนนี้ตัวหน้าดำเลิกผลิตไปแล้ว ก็จะเหลือแค่ม้วนหน้าขาวแบบนี้นะครับ งานที่ใช้เนี่ยก็ใช้ได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะครับ งานสายตีปลอม งานแคสงานจิก สายถักแบบตัวนี้ใช้งานได้นะครับ อ่า ตัวนี้ <coughs> ถัดมา ก็จะเป็นตัวนี้ สายตัวนี้จะเป็นถักเก้านะครับ คือถักเก้าเส้นนะครับ เอาเก้าเส้นเนี่ยมาถักรวมกันนะครับ ไม่ใช่ว่าสอดในหนึ่งเส้นนะครับ อ่า ไม่ใช่แปดบวกหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นถักเก้าเส้นนะครับ ชื่อรุ่นตัวนี้นะครับ เหนื่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หายใจไม่ทันใส่แมสไปด้วย อ่า ชื่อรุ่นรุ่นนี้นะครับ Ryoko Betterlight นะครับ Ryoko Betterlight ตัว Betterlight เองนะครับ จะมีสอง สองรุ่น นะครับ มีถักเก้ากับถักแปด Betterlight ตัวนี้เป็น พี อี นะครับ Betterlight ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่า เป็นถักแปดนะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับ อ่า แต่เขาก็จะแจ้งเอาไว้ว่าตัวถักเก้านะครับ ตัวถักเก้าเนี่ยก็จะเป็น พี อี นะครับ ส่วนตัว Dyneema นะครับ ก็จะระบุเอาไว้ว่าเป็นถักแปดนะครับ ตัวเนื้อสาย ของเขาก็จะลื่นกว่านะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้มีระยะเดียวนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อหนึ่งม้วนนะครับ อ่า เสร็จแล้วถ้าว่าเกิดใครที่อยาก อยากได้สายนะครับ สาย ryoko แบบพี่ผมขอระยะพันเมตร พันเมตรไม่ได้สิ สามร้อย หกร้อย เก้าร้อย ม้วนนี้ก็จะอยู่ประมาณ เก้าร้อย เมตรนะครับ เพราะว่าสาย ที่กรอใส่โลเนี่ย คือจะไม่ได้ตัดนะครับ แยกขาย แยกจำหน่ายนะครับ แต่ว่าเวลาเราส่งกับทางร้านค้าเนี่ย สายพวกนี้จากแพ็กเกจพวกนี้เราจะไม่ได้ตัดนะครับ ก็คือจะเป็นยกหลอดไปนะครับ ลูกค้าที่ไปหาซื้อนะครับ อยากสมมติอยากได้ ห้าร้อย เมตร ไม่มีนะครับ มันก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ตัวไดนีมานะครับ เป็นสายถักแปดนะครับ ตัวลื่นตัวนี้จะมีเหลือแค่รู้สึกจะเหลือ พี อี แปด พี อี หก นะครับ อ่า สำหรับ ชุดนี้นะครับ ชุดสาย ryoko พวกนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งน้ำเค็มน้ำจืดนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำจืดนะครับ งาน งานตีปลอม อ่า ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมยกออกไปนิดหนึ่งนะครับ คลุกคลักหน่อยหนึ่งนะครับ รีวิววันนี้พอดีอยู่ในห้องช็อป ตัวนี้นะครับ Ryoko Sink ทู Ryoko Sink ทู เนี่ยจะเป็นสายชนิดสายน้ำจืดโดยเฉพาะนะครับ สำหรับใช้ตีเหยื่อปลอมได้นะครับ สำหรับใช้งานหนักๆ อย่างเช่นตก ปลาสวายปลาบึกนะครับ สายตัวนี้มันจะเป็นสายจม สายจมนะครับ คือเมื่อเวลาเราตีลงไปแล้วเนี่ย สายนะครับ ใช้งานครั้งสองครั้งแรกเนี่ย รู้เลยว่ามันจม <coughs> มันจะมีความแตกต่างจากสาย พี อี ปกติทั่วไปที่เราใช้ สาย พี อี ปกติทั่วไปที่เราใช้นะครับ เมื่อเวลาเราตีออกไปเนี่ย สายเนื่องด้วยเนื่องด้วยตัวสายเนี่ย ผลิตจากเส้นใย ต่างๆนะครับ อ่า เส้นใยพวกนี้มันจะมีความ ถ่วงจำเพาะของตัวสายของมันอยู่ ทำให้มันลอยนะครับ เหมือนเราเอาสำลีอะครับ สำลีที่ยังไม่ชุบน้ำอะ เอาไป ลอยบนน้ำ นะครับ ตัวสายตัวนี้ก็เหมือนกัน ทำยังไงจะให้มันจมนะครับ ก็ตัวสายตัวเนี้ยบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นถักแปด เสร็จแล้วจะมีเส้นใย ด้านในหนึ่งเส้นนะครับ ด้านในหนึ่งเส้น อ่า ตัวนี้ไม่ต้องกลัวขาด ใช้งานได้ดีครับ เป็นสาย จมน้ำชนิดหนึ่ง ที่ทางเราเองเนี่ยทุกทุกครั้งที่เอา พี อี ออกไปตกปลาบึกที่บึงสำราญเนี่ยเราก็จะใช้สำหรับตัวนี้นะครับ มันไม่ลอยน้ำนะครับ เวลาตีออกไปเนี่ย ลักษณะการจมเหมือนสายเอ็น นะครับทำให้ทุ่นไม่ไม่ไม่พัด ไม่พัดออกไปนะครับ ถ้าเราใช้ พี อี ปกติเนี่ยคือ สายลอย ตามลม สายตัวเนี้ยมันก็จะลากทุ่นออกไปด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเทฟลอนนะครับ เคลือบเทฟลอนตัวเส้นใหญ่พวกนี้นะครับ เคลือบเทฟลอนทุกๆหนึ่งเส้นของตัวเขาเนี่ยก็จะมีการเคลือบนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ดีครับสำหรับงานน้ำจืด เหยื่อกระพงสายเล็กๆนะครับ ตัวชุดนี้เวลาส่งเหยื่อนะครับ ทำให้ตีไกลขึ้น นะครับ อัตราการสวนลมเนี่ยทำได้ดีขึ้น นะครับเพราะว่าตัวสายเองเนี่ย ลดแรงต้าน เวลาเรากรอเหยื่อ นะครับใต้น้ำเนี่ยสายตัวเนี้ยมันจะกรีด ได้ตรง นะครับทำให้เราเราเรารู้สึกเซนส์เรื่องเหยื่อ พวกเนี้ย มาได้ดีกว่าสาย ชนิดอื่นๆนะครับ อ่าอันนี้จบเรื่องสาย ของทาง ryoko ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะแนะนำอีกอีกสามรุ่น ที่ยังมีในสต็อกนะครับ มีเหลือเป็นบางรุ่นนะครับ <coughs> อ่า ตัว G Lux ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นตัว Super P ถักแปดนะครับก็จะเป็นร้อยเมตรต่อม้วน นะครับพวกนี้ แรงดึงแรงปอนโหลดอะไรพวกนี้เขาก็จะมี ให้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สาย พี อี ทั้งหมด ในใต้คลิปนี้นะครับ สายตัวเนี้ย จะเป็นสายราคาประหยัดนะครับ คือเวลาเราไปซื้อเนี่ยหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยอาจจะมีการตัด นะครับเวลาเราซื้อเนี่ยเราก็ต้องสอบถามกับทางร้านค้าพี่ผมอยากได้สองม้วนต่ออะไรประมาณนี้ ก็จะมีอยู่ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรุ่นจิรักฮันเตอร์ ตัวนี้จะเป็นสาย ถักสี่นะครับ เหมือนกันแต่ความยาวสายเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เป็น พี อี บวก พี อี ที นะครับก็จะมีลดเรื่องการเสียดสีของตัวสาย อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นโรงงานเดียวกับสาย จี ที นะครับ คุณภาพ เอาได้ ใช้ได้ดีนะครับ เอาได้เลยแหละ ตัวนี้ ลักษณะตัวเนื้อสายเขาก็จะเหมือน จี ที นะครับ คือพูดง่ายๆก็คือสาย จี ที นี่แหละ แต่เอามาทำร้อยเมตร <laughs> นะครับ ใช้ได้ดีครับ ใช้ทนครับตัวนี้บอกเลย เพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ย เอ่อ ระยะสายบางที ร้อยห้าสิบ เมตร ใส่ในรอกแล้วเหลือนะครับ บางคนก็เลยอยากจะตัด ร้อยเมตรพอพี่อะไรประมาณนี้ เขาก็จะเอา แบบนี้ไป ร้อยเมตร อ่า อันนี้ก็เป็นรวมเรื่องของสายนะครับ ที่ ที่ทางบริษัท มีอยู่ในช่วงเดือน เมษา ครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ หากใครสนใจสินค้านะครับ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายร้านค้าทั่วประเทศนะครับ หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆเนี่ย ให้ร้านค้าสั่งให้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อตรงกับทางบริษัท ที อาร์ วาย Fishing Tackle จำกัดก็ได้นะครับ ยินดี เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด แปด ห้า เจ็ด ถึง แปด นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ at sign ใส่ at sign ด้วยนะครับ at sign R Y O K O T H A I L A N D นะครับ at sign Ryoko Thailand นั่นเองนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ กดไลค์กดแชร์กันเข้าไป นะครับ แฟนเพจ ryoko กับแฟนเพจ ที อาร์ วาย Fishing Tackle จำกัดนะครับ หากใคร สนใจอยากให้ request product อื่นๆนะครับ อยากดูรีวิว product อื่นๆ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ ผลิตให้ นะครับ ไม่ว่าเป็นคัน เป็นรอก เป็น accessory อื่นๆนะครับ เป็นตาเบ็ด เป็นอะไรพวกเนี้ย คันเบ็ด นะครับ หากใครสนใจก็ นั่นแหละครับ ใต้คอมเมนต์มี เดี๋ยวผม พยายามทำให้นะครับ คลิปนี้ก็ สิบห้า นาทีละ นานมากนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกชาว ryoko ทุกท่านนะครับ ที่ แวะเวียนกันเข้ามาดูคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนยาวแล้วครับ สวัสดีครับ